SMMTV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ที่ขณะนี้ลงแข่งขันในรอบสุดท้ายของลีกดิวิชั่น 2 หรือรอบแชมเปี้ยนลีก หวดไปแล้วทั้งสิ้น 5 เกม ชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม ยิงได้ 5 ประตู เสีย 4 ประตู เก็บได้ 6 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของสาย A ยังมีลุ้นในเส้นทางการเลื่อนชั้นไปสู่ดิวิชั่น 1 โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน 3 เกม เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม ยิงได้ทั้งหมด 2 ประตู เสีย 3 ประตู และในการเล่นเป็นทีมเยือน 2 เกม ชนะ 1 และเสมอ 1 เกม ยิงได้ 3 ประตู เสีย 1 ประตู ร้อยเอ็ดถือว่าเป็นทีมแกร่งแห่งภาคอีสานที่คว้าแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่ 2 ทางบอร์ดบริหารและทีมงานหมายมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ปีนี้ต้องก้าวขึ้นไปเล่นในลีกพระรองให้ได้ ทางทีมงาน SMMTV มีความพร้อมล่าสุดมาให้ติดตามกันครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
ฉันยังจำได้สนามแตกทุกที
ก็สำหรับแมตช์ตอนนี้ ความพร้อมของเราก็ มีเวลามากขึ้นนะสำหรับการที่เราจะ แก้ไขจุดอ่อนของเราแล้วก็ พยายาม สร้างขวัญกำลังใจให้เด็กคิดว่าสำหรับแมตช์ตอนนี้น่าจะพร้อมสำหรับ 100%ปัตตานีก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งสามารถที่จะเล่นเกมรุกได้หลากหลายแต่เราคิดว่าปัตตานีมีจุดอ่อนที่เรา สามารถที่จะ รับ สามารถที่จะ ชนะได้ครับผม ความมั่นใจตอนนี้ก็ 50-50 เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมเรามันมีข้อผิดพลาดเยอะแต่ก็จะพยายาม ให้เต็มที่แต่คิดว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับที่เราจะได้3แต้ม ก็อยากให้แฟนบอลชาวร้อยเอ็ดมาให้กำลังใจทีมชุดนี้อีกครั้งหนึ่งคิดว่าแมตช์นี้ไม่น่าจะพลาดครับผม
เอาละครับ ติดตามทีมใหญ่ทีมนี้ให้ดีครับ ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ในลีกดิวิชั่น 1 ได้หรือไม่ SMMTV จะถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์นี้ เป็นการพบกันในสาย A รอบแชมเปี้ยนลีกระหว่างกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของตารางเปิดบ้านพบกับทีมปืนใหญ่ลังกาสุกะปัตตานี FC ทีมอันดับ 5 ของตาราง ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับสถิติที่น่าสนใจครับ คู่นี้เจอกันมาในนัดแรกร้อยเอ็ดไปเยือนปัตตานี และสามารถเก็บแต้มออกมาได้ 1 คะแนน นัดนี้ครับ เปิดรังต้อนรับจะเก็บ 3 แต้มได้หรือไม่ต้องติดตามชมครับ